ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะทุกคน วันนี้บัมก็จะพาทุกคนมาดูของเข้าใหม่หลังจากอัป patch ใหม่นะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะจ๊ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคนโอ้เข้ามาก็จะเป็นสกายวิงนกทองนะคะ ทุกคนนี่เป็นสกายวิงแบบ นกทองอย่างนี้เลยโคตรเท่ทุกคนดูดิ แล้วก็จะมีเป็นท่าเปิดตัวด้วยนะคะ ทุกคนนี่ท่าเปิดตัว ท่าเปิดตัวก็เท่ใช่ย่อยนะ แบมชอบท่าเปิดตัวมากเลยแบบ ปึ้มลงแล้วแบบมีปีกกระจายด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลือกออกสองอย่างว่าเราจะเอาอะไรออก เอาเป็นปืนแล้วกัน ปืนมีเยอะแล้วทุกคนเราก็เลยจะเลือกออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลย เอาแรก9เพชรไป สุ่มไปเลยยังไงก็หมดตู้ <laughs> ตัวตึงอยู่แล้วเราเป็นตัวตึงอยู่แล้วเราเป็นตัวเฮ้ยตู้นี้ถูกนะทุกคน ตู้นี้ถูกตู้นี้ถูก ต้องรีบมาจากแล้ว ว้าว ว้าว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  เดี๋ยวเรากดหยุดเองเลยเพราะว่า ยังไงเราก็มาตู้อยู่แล้ว นี่ได้แล้วทุกคนสกายวิง คอร์เชล ได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็มีวันที่ 24 มีนาถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะทุกคน มาแค่ 6 วันเท่านั้น ใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกัน แล้วก็จะมี ฟรีเป็นเจ้าของได้แล้วโดยใช้เหรียญ Gold Royal นะคะ ปืน WUMP นี่นะคะทุกคน เป็น แต่ว่าปืนนี้แบมมีแล้วนะคะทุกคนแบมก็เลยจะไม่สุ่มนะ แล้วแบมก็อัพเต็มไปแล้วด้วยนะ นี่เป็นแบบนี้เลย มันจะให้เลื่อนขั้นแบบนี้นะคะทุกคน มีเวล1ถึงเวล4นะ อันเนี้ย damage ก็จะบวก1แล้วก็ความเร็ว reload บวก1เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้ มีตั้ง 68 วันเลยอะ่ะ มีตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 30 พฤษภาคมเลยนะคะทุกคน ใครที่สนใจก็ ไปสุ่มกันได้ แล้วก็จะมีเจ้าหนูฮันนี่นะคะ เป็นเจ้าของแฟชั่นสุดจ๊าบทั้ง 4 เซตแบบฟรีๆได้แล้วที่ Gold Royal โอ้งั้นเราต้องประจัดกันแล้วทุกคนนี่ Gold Royal มี 2 อันเลย Gold Royal อันแรกก็จะเป็น ปืนนะคะทุกคน Gold Royal อันที่ 2 ก็จะเป็นชุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มชุดกันเพราะว่า ปืนเรามีแล้วนะจ๊ะไปกดสุ่ม10ไปเลยทุกคน ว่าบัตรเราเยอะ เราไม่กลัวอยู่แล้ว อ้าว แค่30ใบเองเหรอ30ใบได้เลยทุกคน ออกง่ายจัด อันนี้ใครอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะทุกคนมีวันที่ 22 มีนาถึงวันที่ 30 พฤษภาคมเหมือนกันนะคะทุกคนใครที่สนใจก็รีบๆนะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะทุกคนตรงมุมขวามือจะเป็นอันวาโรกำเนิดระเบิดข้างนะคะทุกคน อันนี้เป็นกิจกรรมแบบสายฟรีห้ามพลาดเลยนะจ๊ะทุกคนนี่ ก็จะมีแบบ login รายวันนะคะ ทุกคนมันจะให้กดรับนี่นะคะ มันจะมีภารกิจรายวันนี้เล่น3เกม แล้วก็จะได้รับของตามนี้เลยนะจ๊ะ และถ้าสมมุติเราเล่นเต็มหมดนี่นะคะ ทุกคนนี่คือของที่เราจะได้นะคะ เป็นบัตร diamond นะคะ คูณ3แล้วก็เป็นตาปลุกพลังฮันวาอันวาโลนะคะ คูณ15แล้วก็จะมีตั๋วสัมภาระนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะคะ ทุกคนตัวละครอันวาโรนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีตาปลุกพลังเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นตั๋วอีโวอันนี้ก็จะเป็นบัตรสร้างห้อง แล้วก็จะมีถ้าสะสมถึง 150 นะคะทุกคนจะได้เป็นชุดผู้หญิงนี้ฟรีเลย ชุดน้องคือน่ารักมากแวมชอบรองเท้ามากเลยรองเท้าแบบสีแจ่มแจ่มมากๆเลยนะทุกคนใครที่สนใจนะคะทุกคนก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะ แต่ต้องเล่นบ่อยๆนะ ถึงจะแบบได้เร็วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีกิจกรรมรายวันให้เรารับนะจ๊ะโอเคของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย